สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 4 สิงหาคมนะคะ คุณได้ Devil นะคะ เขาได้ไพ่ Death นะคะ แต่ขึ้นมากลับหัว วันนี้เป็นวันที่ต้องระวังเรื่องของจิตใจนะคะ ของเราต้องควบคุมให้ดี มีโอกาสที่จะโมโหได้ง่ายนะคะ เป็นไปได้เหมือนกันว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีเรื่องแบบโชคร้ายเข้ามา มีปัญหาเข้ามาเราต้องแก้ไขนะคะ แล้วก็ถ้าคู่ไหนที่มีปัญหาความสัมพันธ์กันมาก่อนหน้านี้เนี่ย วันนี้ก็ยังเป็นวันที่จะต้องมีปัญหากันอีกหนึ่งวันนะคะ ตัวแฟนได้ Death กลับหัวก็แปลว่ามีเรื่องอึดอัด มีสิ่งที่เขาอยากจบ แต่ว่ามันยังจบไม่ลงอะนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่เขาอยากจะจบและเริ่มต้นใหม่ ก็อาจจะหมายถึงเรื่องส่วนตัวนะคะ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ความรักนี้ก็ได้นะคะ อย่างไรก็ตามพลังงานเนี่ยยังมีพลังงานที่ดีมากๆก็คือ chemistry แล้วก็ abundance นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังมีปัญหากันอยู่ แต่คุณสองคนเนี่ยก็ยังสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ในอนาคตนะ แล้วก็ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังสามารถประคับประคองไปต่อได้นะคะ ยังลงเอยกันได้แบบ happy ending นะคะ